ครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับ ช่องชุมชนคนพยัคฆ์ไทบ้าน Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับพ่อจิพาพ่อพี่น้องนะครับ ทุกคน นะครับ มาเบิ่งการดำนานะครับมากลุ่มเกษตรอินทรีย์ไทยบ้านหนองห้างนะครับ เกษตรกรกลุ่มอินทรีย์บ้านหนองห้างนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีการดำนาลงแขกซอยแรงกันนะครับ
ผม นายคริตวันวงศาจันทร์ประธานกลุ่มข้าวอินทรีย์ บ้านหนองห้าง ตำบลปะหลานอำเภอภูมิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ซึ่งวันนี้ ผมเองได้พาสมาชิกกลุ่มข้าวอินทรีย์ บ้านหนองห้างได้มาดำเนินการในการ ดำนา เป็นดำนาของกลุ่มข้าวอินทรีย์ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ ได้เชิญ เรียนเชิญท่านนายอำเภอมาเป็นประธาน ดำนาเป็นการลงแขก ดำนาข้าวอินทรีย์ซึ่งเป็นดำ วันแม่เมื่อวานนี้ครับ แต่วันนี้ ที่เห็นนี่คือก้าเหลือ จากเมื่อวานนี้ก็เลย หาสถานที่ของกลุ่มในการดำนา เพื่อดำเนินการเป็น ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ให้กับสมาชิก กลุ่มข้าวอินทรีย์บ้านหนองห้างต่อไปครับ สำหรับปีนี้เป็นปีที่2ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของกลุ่มข้าวอินทรีย์บ้านหนองห้าง เพื่อจะได้เป็นคุณภาพในการทำนาแบบอินทรีย์ และมีเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์เต็มเมล็ด เพื่อให้สมาชิกได้ดำเนินการในเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปครับ สวัสดีก็ขอขอบคุณสำหรับ ช่อง YouTube ที่มา ถ่ายทำ คลิปวิดีโอตรงนี้ครับคือเป็นประเพณีของ วัฒนธรรมประเพณีบ้านที่ต้องดำเนินการในการอนุรักษ์สืบสาน ในการดำนา ของกลุ่มต่อไปครับเดี๋ยวนี้วิธีแบบนี้หายากครับ โดยเพราะเมื่อวานนี้ทางหน่วยงานต่างๆได้เข้ามา ร่วมกิจกรรมในการลงแขกดำนาหลายหน่วยงานด้วยกันครับก็ขอขอบคุณสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
นี่นะครับนี่ก็เป็นการดำนานะครับของกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะครับไทบ้านหนองห้างนะครับช่วงนี้กำลังลงแขกดำนาซอยกันนะครับ เขาจะไปเบิ่ง การลกกานะครับเพื่อที่ไปดำเมื่อกี้เขาดำไปแล้วนะครับตอนนี้มาลกกา กันนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเขาลกกาครับว่าเขาลกกากันจังไดนะครับหลายคนถ้าเราเคยเห็นแล้ว นะครับเขากำลังลกกันเลย นะครับตามไปเบิ่งกันครับ
นะครับเป็นการลกกาแล้วเอาไปดำเป็นวิถีของชาวบ้าน อีสานบ้านเฮาครับ
มาดูวิธีการเตะกล้า
นี่นะครับ เดี๋ยวครับลกแล้วเขาก็ต้องเตะพร้อม ทำว่าเตะขี้ดินออกมันก็หนักครับ
มาลกกาเด้อพี่น้อง กาดำนา
วิธีการลกกาบ้านเฮานะครับเดี๋ยวแอดมินสิลองลกเบิ้งมันสิลกได้บ่ <laughs> นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแอดมินลกกานะครับตามมาสิ ได้ดึง เริ่มสิคล่องแล้ว นิดนึงนิดนึง อันนี้เป็นต้นเขานะครับต้นเขาต้นเก่าต้นเขาน้อยนะครับเพื่อที่เขาลกเขาได้บ้านไว้นะครับจากนั้นเขาก็ มาลกไปเพื่อที่จะไปดำหมองอื่นนะครับ นี่ก็เป็นต้นข้าวนะครับอันนี้เป็นเขาอย่างไรครับเขาหอมมะลินะครับ มีการลกกานะครับเขาก็เอาหากพร้อมนะบางคนดึงต้นขาดประมาณนะครับ เอาหากไว้ถ้าไปดำ นะครับเดี๋ยวอันนี้ลองลกเบิ้งจักมัดจะได้บ่นะครับ อันนี้เป็นก้าของกลุ่ม เกษตรกรอินทรีย์นะครับบ้านหนองห้างนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ สำหรับก้าเนี่ยเขาก็ได้ว่านไปหลายแล้วนะครับ เป็นการ ดำนานะครับลูกกาดำนาของกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านหนองห้างนะครับนำโดยกำนัน
เขา
พิทวัฒน์นะครับ พิทวันเนาะ <laughs> นะครับ นี่นะครับก้าก็จีเป็นเขาเป็นน้ำให้เขาได้กินกันนะครับเขาก็ หลายแบบนะครับถ้าบ้านไหนมีไห่มีนามีน้ำฝนตกดีนะครับมีน้ำในไห่นาบ้านก้าไว้เขาก็ลุกไปดำนะครับ อันนี้ก็เป็นก้าที่เขา ลกไปแล้วนะครับ เตรียมตัวจะคนไปดำนะครับ
เอาไทยโยกกะกะ
เอาอีก <laughs> หลายคนถามว่าเป็นยังตรงเตะครับไม่ได้เตะมันหักนะครับเตะให้ขี้ดินมันออก หลายคนแมนมาเตะกาเตะเอาเตะเอานะครับอันนี้เขาก็ได้หลายมัดแล้วครับ คุณทางคุณก็ได้หลายมัดเหมือนกัน
นั่นพวกตัวนี้ ที่มาได้ออก ที่รถมาใกล้ๆสิก็ได้
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งการดำนาต่อนะครับในช่วงบ่ายเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้เอาไว้ทำนี่เดี๋ยวแอนนี่พาไปเบิ่งการดำนาต่อ นะครับ ครับผมเดี๋ยวเขาเสียเอาก้านะครับ อันที่ลกแล้วเนี่ยไปให้เขาดำก่อนนะครับเขาถ่ายไปทางฝุ่นปั๊บไป ตอนนี้เขากล้ามาลงให้เขาดำกันนะครับ จะได้กล้าประมาณ20 มัดนะครับ เพื่อจะดำต่อตอนบ่ายกัน
เรื่องนี้ก็เป็นระดับเนี่ยมีตัวน้ำ
ครับผมสำหรับนี่ก็เป็นประธานใหญ่ของเราในวันนี้นะครับสำหรับกำนันคิดทวันนะครับกำนันตำบลปะหลานของเรานะครับมื้อนี้เพิ่นก็เสียเวลานะครับสละเวลามาซอยพี่น้องบ้านเฮานะครับสำหรับกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านหนองห้างนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเรานะครับเพิ่นก็ได้มาลงมือดำนาด้วยตัวเองนะครับซอยพี่ซอยน้องบ้านเฮานะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับ การดำนา เป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ วิถี นะครับ ชีวิตไทยบ้านชนบทเฮานะครับ โดยมีผู้นำที่ดีนะครับ ในการมาเป็นตัวอย่างนะครับพาพี่พาน้องเฮาเนาะ มาดำให้ดำนานะครับ ของหมู่บ้านนะครับสำหรับกลุ่มเกษตรอินทรีย์ นะครับวิธีการดำนาบ้านเฮาครับ แอดมินก็ดำบ่เป็นดอก ฮ้อนบ่ครับนี่
แอมบ่
ว้าเย็นดีพุ่นเนาะ นะครับวันนี้มาซอยกันหลายคนครับ นะเป็นบรรยากาศบ้านเฮาครับผม คุณนาคุณตานะครับพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดเนาะครับนี่
คุณแม่ลำไพค่ะ
ครับนะครับคุณแม่น้ำไผ่นะครับ หรือป้าแมงของเฮานั่นเองวันนี้ก็มาดำนาซอยเขาครับเมื่อยปะครับ
บ่เมื่อยดอกจ้ามีหมู่หลาย
ไม่มูหลาย
มีความสุขมากๆเลย
ครับผมนะครับ
หลายเพื่อนหลาย
กับไก่ตีแล้วแล้วเนาะครับ นี่นะครับก็เป็นการดำนานะครับ อันนี้มืออาชีพนะครับสร้างตรงมาจากต่างประเทศในประเทศไหนเนาะนี่เนาะ นะครับ อาชีพหลักนะครับเป็นนักฟุตบอลนะครับเมืองตะทุ่งเท่านะครับ แล้วอันนี้อาชีพล้อนะครับก็คือมาดำนานะครับของหมู่บ้านนะครับ นี่ครับเป็นการดำนานะครับดำจังซี่นะครับนี่ ครับตอนนี้เขาก็ดำได้หลายแล้วนะครับนะครับไปเบิ่งกันอ้อมๆนะครับ เหลืออีกบ่หลายนะครับ ประมาณสัก2 งานเนาะ นะครับ หลายคนกันแล้วเนี่ยครับสำหรับมื้อนี้ สำหรับการดำนาอยู่โควิดนะครับ แม่เพิ่นบอกว่า นะครับถ้าต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับป้องกันตัวเองเนาะ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงยุคโควิดเนาะ ไปใส่มาใส่ให้ใส่หน้ากากนะครับป้องกันเจ้าของป้องกันคนอื่นนะ
เออ
ครับผมโอ้ดำน้ำมันดำเร็วเถอะครับถ้าเป็นแอดมินดำนี่ ปันนี่ได้อยู่จากบ้านหา6ตัวเนี่ยร้อยน้ำก้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการดำนานะครับ บ้านเฮานะครับ อุดมสมบูรณ์น้ำหลายนะครับ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะครับสำหรับนี้ก็เป็นอีกคนนึงครับวันนี้ ว่างจากให้จากหน้ามาซอยกันนะครับ ผู้ใดนอกครับนี่ ทิศจุกของเรานั่นเองนะครับ ดำได้จังมัดแล้วครับวันนี้ หลายมัดแล้วเนาะ ดำจนนี่โป้จีหายแล้ว <laughs> นี่นะครับนี่เป็นการดำนานะครับขั้นตอนการดำนา นี่นะครับ นี่ก็คือหม่องที่ว่าเขาดำแล้วนั่นนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับกลุ่มเกษตรกรนะครับ อินทรีย์ใช้บ้านห่างของเขากับมาซอยกันนะครับว่างจากให้จากนา นะครับ เดี๋ยวเขาไป ลองถามเพิ่นเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังไดเมื่อยบ่นะครับดำยากก็มาเบิ่งคนนำคุณแม่คนสวยของเฮานะครับสำหรับแม่แววนะครับวันนี้ก็มาดำนาซอยเขานะครับ เป็นไดครับดำยากบ่ครับมื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้บรรยากาศดีให้ค่ะ คักอีหลี
ครับผม นี่ครับ
บรรยากาศดีก็เมื่อวาน
คุณแม่แพ้วเฮาก็มาน้ำเนาะมาดำนาซอยกันนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศบ้านเฮามาเบิ่ง สำหรับพี่สาวคนสวยทั้งสองคนของเรานะครับ พี่กบกับพี่แหววของเรา นะครับการดำนาหลายคนอาจจะบ่ฮู้ครับ วัยรุ่นยุคใหม่ทุกมื้อนี้ดำนาบ่เป็นแล้วมีแต่วานเอากับจ้างเขา ครับมาเบิ่งนะครับสำหรับลุงเหรียญนะครับคนนี้ ดำอยู่คนเดียวเลยนะครับวันนี้มาสนใจใครเพิ่นบอกว่าหนาวคนใหญ่กว่าหมู่เพิ่นว่าดำยากบ่ครับวันนี้
ทำงานอยู่ทำงานอยู่
ดำง่ายนะดินลมดีเพิ่นเนาะ หางยากยากไม่เห็นหลายคนนะครับสำหรับคนนี้นะครับ เจ๊กลือบ้านหนองห้านะครับ
ผมเก่า
สำหรับจะเรื่องวันนี้กับปิดร้านมาซอยพ่อแม่พี่น้องเขานะครับสกันดำนาของหมู่บ้านนะครับ
เจ๊ขายของนี่ละ เจ๊กลือเจ๊กลือเนี่ย
ครับผมอันนี้ก็เจ๊กลือนะครับจะลือบ้านหางนะครับ
ปิดหน้าคือโจรนี่แหละ
ครับผมเดี๋ยวให้มันเข้าต่อไปครับเมื่อยป่ะครับมื้อนี้
ก็ มันไก่เมื่อยมันก็บ่เมื่อยดอกอย่ามาถาม ผม
นะครับ
คนนอนนาอย่ามาถาม
หลายคนอยากรู้จักนะครับว่าผู้ไหนเดี๋ยวโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยนิดนึง ครับสำหรับนี่ครับพี่ไลนะครับพี่ไลนะครับหรือ
อย่ามาถามอย่ามาถามกูนอนนา
นาย พยัคฆ์นะครับคนโก้ของเรานะครับเจ้าของโรงงานรถทานก้าครับนี่นะเตี้ยครับผมกำลังเริ่มดำครับ
เตี้ยนะเตี้ย
เตี้ยบอกว่ามีอีกบ่พนะสนิทบ่เมื่อยดอกนะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันครับว่าเขาเป็นจังไดการดำนาบ้านเฮานะครับวิธีการดำนาบางคนยังพอเคยเห็นเนาะสำหรับผมแอดมินกับดำบ่เป็นเนาะ นะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งทางพุ่นนะครับว่าเป็นจังไดกันไป ครับผมตอนนี้เขาก็มาพักเบรกนะครับแก้เมื่อยกันหน่อยนะครับสำหรับอาหารว่างของเขานะครับมื้อนี้นะครับ
ถามหน่อยก็เจี๊ยบพริก
บักขามหน่อยกับแก้แดงนะครับ กินและเศร้าเมื่อยนะครับ สมบ่ถามอันเจ้าของโรงงานโรทานกาเบิ่งนะ สมบ่ครับลูกพี่
โอ้สุดยอดของบักขามเลยว่ะ
โอ้ บักสา
นี่เพื่อนว่าบักขามน้อยเด้นี่มันบ่ใหญ่
อันนี้เคลื่อนว่าอันนี้เคลื่อนว่ายังนี่
อันนี้ก็มากล้วย
อันนี้ซื้อมาให้ลิง คนในหูตัวว่าเป็นลิงก็มาเอาเด้นี่
เอ๊ะคนมาผู้ใดเนาะเอ้ยบ่แม่นติ
โอ้นี่สิลิงโอ้บ่แม่น
ครับผมเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันนะว่ามื้อนี้ ไอ้บ้านเขาสิได้อหย่างกินนะครับในช่วงพักเที่ยงครับวันนี้เขากินหยังครับ
มื้อวานต้มไก่เก้าโตกับอีตับบักโตนรถอยู่น้ำหนึ่ง
เป็นไดนะครับสำหรับ
ถือไว้แซ่บบ่ถือไว้บักขามนั่น
หมู่บ้านเฮาสปอร์ตอยู่แล้วนะครับแนวกินบ่อึดนะครับ
บ่อึด
มื้อนี้นะครับมื้อนี้เด้
มื้อนี้นาว่าสิลาบหมาน้อยก็ย่ำน้องแมว
นะเป็นไดอาหารพิเศษนะครับมื้อนี้เมนูพิเศษนะครับลาบมาหน่อยกับน้องแมว
นี่แหละนี่แหละ
นี่ก็ส้มตำ
นะครับนี่ครับส้มตำนี่เฮามาจากนิวซีแลนด์นะครับเนี่ยบ่แม่นหมกฮุงธรรมดานะครับตำ
นี่
อาหารว่างอาหารว่าง
แล้วแซ่บตะไน อันนี้อาหารว่างนะครับ
สารกระตุ้น
นี่แนวแซ่บ
นี่แนวแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เบ้ามากกะจิกัดให้เบิ่ง
กาแฟก็มี
นั่น โอ้ยสม
มันอ่างบ่อยครบ ไอ้อยากกูมันคือกูอยู่ในทีวี
สมพี่น้องเอ้ยพี่น้อง โอ้ยจังสมจังแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อน้ำกันเด้อ ยังแซ่บ
ของว่างกาแฟก็มี มันเมื่อกระโดบกาแฟพอ
นี่นะครับสำหรับมื้อเที่ยงมื้อนี้นะครับ ทางหมู่บ้านของเราก็ได้เฮ็ดกับข้าวมานะครับ กินน้ำกันนะครับ โอ้เป็นตาแซ่บนะครับพี่น้อง
แซ่บอยู่จ้า
ได้
ไอ้กวงกันเองกำลังบอก
ส้มตำนะครับ ผัดหมี่แล้วก็ต้มยำนะครับ
ดำนากลุ่มดำนาอินทรีย์กินข้าวกลุ่มกินข้าวเที่ยง
นะครับ เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บครับสำหรับกับข้าวนะครับกินอยู่ทงอยู่ทางเฮามื้อนี้ ครับผม ครับสำหรับ EP นี้นะครับเอาก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการดำนาของกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์นะครับบ้านหนองห้างอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ นี่ครับนี่คือผลงานของการร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องไทยบ้านเฮาครับ เป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่ มีความสามัคคีนะครับนำโดยกำนัน คิทวันนะครับ ตอนนี้กันแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ การดำนานะครับ แบบบ้านๆของเขานะครับ หลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับ หรือการร่วมแรงร่วมใจกัน หรือการดำนาแบบลงแขกช่วยกันนะครับ ของหมู่บ้านเขานะครับกับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่องชุมชนคนพยัคฆ์ไทยบ้าน Channel ของเขาด้วยนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ